ถ้าให้นึกถึงโชว์รูมขาย Supercar มือ 2 ต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ S-CAR สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzaa ครับวันนี้อยู่กับผมต้น Carzaa วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูรถสวยๆมือ2นะครับที่โชว์รูม S-CAR นะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณโก้เป็นผู้จัดการร้านนะครับสวัสดีครับคุณโก้ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ให้คุณโก้นะครับแนะนำรถสวยๆที่นี่ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
ได้ครับ ครับ
นี่เดี๋ยวมาดูคันแรกกันเลยคันแรกนี่
อันนี้เป็น Audi R8 V8
ครับ ครับ
Plus Spider ปี 2014 ครับ
คุณโก้ ปี 2014 แล้วตัวนี้
ก็มีเปลี่ยนคันนี้เปลี่ยนชุดแต่งเป็นRegular คันนี้อยู่ 7,990,000 บาทครับ
7 ล้านกว่าบาทนะครับเราได้ Supercar เป็นไอรอนแมนแล้วเรามาดูคันต่อไปกันครับผมนิสสัน GTR R35 อันนี้ปีอะไรครับ
อันนี้ปี 2012 ครับ UK Spec
โอ้สวยมากนะสภาพแบบออกดูเดิมๆเลย
ครับ คันนี้อยู่ 6,990,000 บาทครับ
ซึ่งต้องบอกก่อนว่า GTR เป็นรถที่ราคาค่อนข้างแข็งใช่ไหมฮะใช้ไปแล้วก็เหมือนกำไรใช้ถ้ามาที่
ใช่ครับ
S-CAR ผมบอกเลยนี่เลยคือที่สุดของ S-CAR จะมี GTR เยอะมากวันนี้เรามีอยู่ผมเห็นอยู่ประมาณสัก
ครับ
4-5 คันมั้งน่าจะเกินเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆแต่คันนี้เนี่ยผมว่าสำหรับคนที่เริ่มเก็บเดิมๆแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ครับเนี่ยเดิมๆครับ
ต้องคันนี้เลยนะเพื่อนๆมีแต่งอะไรบ้างครับคันนี้มี
คันนี้ก็จะมี
ไฟ
ใส่ชุดแต่งครับมีใส่ชุดแต่งใช่ครับแล้วก็มีไฟหน้า
นิดนึงเรียบๆไฟหน้าใหม่แล้ว
ครับ
สวยมากคันนี้ครับ
ไฟหน้าหลังเป็นนิสโม
ล้อก็ยังล้อเดิมเลยเสน่ห์ของ
ใช่ครับ
GTR นี่มัน supercar killer เลยนะเนี่ยมามีท่อนิดนึงใช่ไหมฮะ
มีท่อหนึ่งชุดท่อเป็นHKS
มีท่อแล้ว HKS แล้ว
ไทเทเนียมทั้งเส้น
ต่อมาคันนี้เป็นรุ่น
เป็น Porsche ครับ981
Cayman อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
3,790,000 บาทครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้3 ล้านกว่าก็ได้ขับปอร์ตแล้วมีแต่งมีจอดพรมแดง
ใช่
Supercar ได้แล้วคันนี้3
ได้
ล้านกว่าบาทสวยนะคันนี้กำลังยังใหม่เลยนี่ปีอะไรครับ
ครับ คันนี้ปี 2014 ครับ
ใหม่มากถัดมาครับนี่มอไซค์นี่ขายด้วยหรือเปล่าครับ
อันนี้ก็ขายครับผม
อันนี้เป็นรุ่น
เป็น Panigale 1199S ครับ
หนึ่งสำหรับสายมอไซค์นะครับที่นี่ก็มีคันนี้นี่เท่าไหร่ครับ
นี้ 1,090,000
1,090,000 บาท
ครับ
ได้เป็นสายมอไซค์แล้วถัดไปอีกคันนะครับ Ford Mustang
นี่ก็จะเป็น Ford Mustang ปี 2017
ตัวนี้ก็นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
2.6 ล้านครับ
2.6 ล้าน 2.6 ล้านคุณก็จะได้เป็นได้ Ford เป็น American muscle car แล้วคุณได้ขับ
ใช่
Ford ในราคา2 ล้านกว่าบาทที่นี่นี่หลากหลายรุ่นเลยนี่ตัวนี้ไม่ธรรมดา Audi R8 นะครับพิเศษเป็นตัว
ใช่ครับ อันนี้เป็น V10
V10 แล้วนะครับนี่ก็คือเครื่องเดียวกับ Lambo แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
ตัวนี้ปีอะไรครับคุณโก้
อันนี้ปี 2010 ครับ
2010 ตัวนี้ได้ราคาประมาณเท่าไหร่
คันนี้อยู่6,990,000
ถูกกว่าคัน V6 V8 คันนั้นอีกอันนี้ก็คือแบบปีมันจะต่ำลงมาหน่อย
ใช่ครับ
คือไม่ข้าม 7 แล้วอะได้ V10 ได้เครื่องเดียวกับลัมโบแล้วนะครับ
ครับ
เสียงเนี่ยไม่ต้องห่วง
ฮะ
โหดมาก ต่อมาเรามาอยู่คันนี้ครับ คันนี้ก็จัดว่าเป็นสาย Supercar หนึ่งคัน
ครับผม
ซึ่งดูข้างนอกเนี่ยมันดูเหมือนรถ C-Class ธรรมดานะแต่นี่มันคืออะไรครับ
ครับ
รุ่นอะไรครับคุณโก้
เป็นเบนซ์ C63 ครับ
C63 AMG
AMG ครับ
ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้ามันเครื่อง 6,300 เลยใช่ไหมฮะเครื่อง
ใช่
6,300 นะ เห็นเป็น C Class แบบนี้ ตัวนี้ปีอะไรครับ
อันนี้ปี09ครับ
09 ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คุณโก้
คันนี้อยู่2.5 ล้านครับ
2.5 ล้านคุณได้ C63 AMG นะโอ้แต่ก่อนนี่เปิดออกมาป้ายแดงน่าจะมี 10 ล้านใช่ไหมฮะ 10 ล้านนะคนนี้คือ2ล้านกลางๆตัวนี้คือแบบใครไม่รู้เนี่ยคือดูไม่ออกนะว่ามันคือ
ใช่ <laughs> เป็น rare item ไปแล้วตอนนี้
Supercar แต่ถ้าดูดีๆเนี่ยสังเกตดูเห็นไหมครับ ดูเบรกดูสัญลักษณ์ตัวนี้ คุณวิ่งคู่ Supercar ได้เลยอ่ะแล้วก็เป็นสีบรอนซ์เนี่ยคือสีเดียวมันเหมือนสีของ AMG Aero Silver คันนี้นี่สะดุดตามาก คันนี้มันมีอะไรพิเศษครับเนี่ย GTR คันนี้
คันนี้ก็เป็นชุดแต่งพิเศษครับเป็น Skipper
Skipper
ใช่ครับ
ผมว่าคันนี้ไม่ค่อยเห็นนะชุดแต่งแบบนี้เนี่ย
ใช่แต่งฝั่งพิเศษ
ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ แต่งมิน่าคาร์บอนนะครับ สีนี่ก็ถูกใจวัยรุ่นมาก ล้อเป็น TE T37 อีกคันครับ คันนี้เนี่ยดูแบบ keep look เดิมๆเลย สีดำ GTR อันนี้น่าจะปีแรกใช่ไหมครับ
อันนี้ปีใช่ครับปี 08
อัน นี้ 08 นะคือแบบ
ครับ
keep เดิมๆเลยสีดำ body เดิม
ใช่
ล้อเดิมเดิมดูแบบ
เดิมทุกอย่างครับ
เก็บใช้แบบ เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าสมัยนี้คนเริ่มกลับมาเล่นแบบเดิมๆนะ
ใช่ครับเล่นกับเดิมๆอันนี้อยู่5.2
อย่างนี้คันนี้เท่าไหร่ครับ
ล้านครับ
5 ล้าน 2
ครับ
ผมว่าสภาพดีนะ ดูสีดูอะไรแล้วคันนี้ดูเอาไปแล้วก็ขับแบบหล่อๆเดิมๆเลยไปคันต่อไปกัน
ใช่
นี่คือรุ่นอะไรครับ
อันนี้เป็น Porsche 987
เป็นบ็อกเซอร์เปิด
Boxster เปิดประทุนครับ
ประทุนนะครับ แล้วก็มีชุดแต่งด้วยนี่
ใช่ครับ ใช่ครับมีชุดแต่ง
เหมือนเป็น GT
GT3 ใช่เครื่อง GT3
5เป็นชุดแต่งโหดแล้วนะครับ นี่คันนี้เท่าไหร่ครับ
คันนี้2.5 ล้านครับ
ไง2 ล้าน 5คุณได้จอดพรมแดงอีกแล้วนะนี่ยกขึ้นยกลงได้นะตัวนี้
ใช่ครับ
ที่ว่ามานี่มีทุกรุ่นเลยที่ S-Car ข้างหลังนี่คันนี้นะครับ คันนี้ก็ยังใหม่เลยใหม่มาก แล้วนี่ก็ Audi TT นะครับปี
ใช่ครับผม
15 ใช่ไหมครับเมื่อกี้
ใช่ครับ
คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณโก้
1,990,000 บาทครับ
อ๋อไม่ข้าม 2 ล้านแล้วเนาะ
ใช่
<laughs> แต่ก่อนนี่สมัยเรียนมหาลัยไอ้ตัวแรกอ่ะก็ราคาตัวเก่ากว่านี้ราคาอยู่4ล้านกว่า
ครับ
อันนี้มันตัวใหม่กว่าแล้วทำไมมันลงมาไม่ใช่เราไม่ได้เล่นตัวนี้นะ แต่ว่าโอ้โหราคามันเย้ายวนมาก ก็ข้างหลังนะครับก็จะมี FT86 แล้วก็
ใช่ครับ
370Z อยู่ด้านหลังนะครับแต่ว่านี่แค่น้ำจิ้มนะครับ
ใช่ ครับ
นี่คือด้านใน เดี๋ยวเราไปดูรถเขาเรียกว่าเหมือนมีรถเก็บด้วยหลายคัน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะครับไปครับ แล้วเราก็มาอยู่ด้านนอกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือนี่คือ S 2000
ใช่ครับผม
คันนี้ปีอะไรครับคุณโก้
อันนี้เป็น
2011 แล้วคันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นรถหายากไปแล้วนะฮะ
ครับ ใช่ครับซ้าย
แล้วก็คันนี้ขับซ้ายด้วย รถอาจจะเป็นรถนักเรียนนอกหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับเป็นรถฝึกนักเรียน
นำเข้ามาแล้วก็เป็นหลังคาแบบเปิดได้ใช่ไหมฮะคือรุ่นนี้ราคาผมว่ามีแต่ขึ้นนะ
ใช่ครับ
คันนี้เท่าไหร่ครับ
1,890,000ครับ
1,890,000 S 2000 เปิดหลังคาขับได้หล่อมาก แล้วก็นี่อีกหนึ่งคันนะครับ R 3 3 3 คันนี้ผมดูแล้วแบบแต่งเต็มเหมือนกันนะแต่ง
ใช่ครับ R3 ครับใหญ่ครับคันนี้
ชุดใหญ่เลย
ใช่ครับ
คันนี้นี่ประมาณกี่ม้าได้ครับเนี่ย
700ครับ
700 ม้านะฮะซึ่งราคาก็ราคาเท่าไหร่คันนี้
ครับ คันนี้ขายอยู่2.4 ล้านครับ
2.4 ล้านราคาก็แข็งขึ้นมาแล้วนะตัวนี้เริ่มแบบเริ่มเก็บแล้วครับ
<laughs>
หายากมากแล้วรถพวกนี้ R33 แล้วก็มาอยู่ที่รถของเจ้าของ S-Car นะครับ ซึ่ง 3 คันนี้เนี่ยเขาห่วงมากนะครับ คันแรกนะครับนี่คือ Supra 1,200 ม้านะครับ
ครับ
ลองดูเครื่องนะครับ แต่งเต็มเจ้าของนี่ตอนนี้กำลังถอดล้อไปทำสีอยู่
<laughs>
ดูห้องเครื่องแล้วไม่มีสายไฟเลยนะทำแข่งเลย เป็นแบบมีชุดแต่งมีสเกิร์ตหน้าดูดุดุนะครับ แต่อีกคันหนึ่งที่ผมคิดว่าคันนี้หายากมากนะครับ 718 คันในโลกนะครับ GTR R34
ใช่ครับ
นะครับ เป็นสเปคพิเศษเลยดูสีนะครับนี่แล้วเดี๋ยวดูห้องเครื่อง ดูคันนี้ได้ยินว่า 10 ล้านนะครับ คันนี้ 10 ล้านเจ้าของซื้อมาดูสภาพของรถน่าจะมี 10กว่าปีแล้วนะคันนี้ใช่ไหมครับเกือบ 20 ปีนะ
น่าจะเกินนะพี่
น่าจะมี 20 ปีนะ 20 ปีแล้วกับสภาพแบบนี้กับราคาที่มันมีแต่ขึ้น
ใช่ ครับ
นี่คือรถสวยๆที่หายาก แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้คือ
R32
R32
ครับ
ซึ่งปัจจุบันราคา R32 มือ 2 นี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ที่นี่
ก็ตอนนี้ก็
ขึ้นเลข 2 หมดแล้วไหมฮะ
เลขสองหมดแล้ว
และยังไงก็คือไม่ต่ำกว่า 2 แล้ว
<laughs>
แต่ก่อนยังมีล้านกว่าบาทนะโหเดี๋ยวนี้กลายเป็นรถหายากไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ดูทรงไว้นะครับ นี่คือทรงอมตะแล้วก็จะอยู่อย่างนี้ไปอีกนานจะไม่มีมาอีกแล้ว แล้วก็มาต่อกันที่ 3 คันสุดท้ายนะครับ 3 คันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายขอถ่ายเจาะแยกอีกคันละอีกรอบหนึ่งแล้วกัน แต่ว่าเอาคร่าวๆก่อนเลย
ครับ
คันนี้คือรุ่นอะไรครับคุณโก้
GT3 ครับ
นี่คือ GT3 นะครับเป็น
ครับ
Porsche
991ครับ
99991.1 ใช่ไหมฮะตัวนี้เป็น
ครับ
GT3 มันจะเป็นตัว Lightweight เป็นตัวพิเศษนะครับ แล้วก็ดูง่ายๆ Center Lock ล้อนะฮะเบรกเซรามิกนี่แล้วก็โป่งหลังจะใหญ่กว่าชาวบ้านเขากับรุ่นปกตินะครับซึ่งหายากมากใช่ไหมครับตอนนี้เจ้าของเขาขายไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้ก็12 ล้าน 5ครับ
12 ล้าน 5โอเคคันนี้เอามาดูคันต่อไปครับ 488 GTB นะครับคันนี้ก็ขายเหมือนกันคันนี้ขายเท่าไหร่ครับ
488 GTB ครับ ใช่ครับ 22 ล้านครับ
22 ล้านนะครับมีเงิน22ก็โคตรหล่อบอกเลยคันนี้นี่ปีอะไรครับคุณโก้
ปี2017ครับ
ก็เหมือนกับป้ายแดงอ่ะเกือบป้ายแดงแล้ว
ใช่ครับ
รถใหม่ใหม่มาก22 ล้านแต่ว่าคันที่ผมชอบที่สุดคือคันนี้ครับนี่เลยครับคือผมชอบเสียงอ่ะเอาตรงๆชอบความดุของเครื่อง
ครับ หัวแค่น
Huracan LP
10-4
610-4 คันนี้ก็เท่าไหร่ครับเนี่ยคันนี้
คันนี้18 ล้านครับ
18 ล้านได้แล้วนะครับได้ขับ Huracan สีขาวสวยเดี๋ยวเราจะไปเจาะกันอีกทีนะครับและก็นี่นะครับสำหรับโชว์รูมรถมือ2 Supercar ที่ S-CAR กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณโก้มากๆนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวแยกเลย3คันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผมครับครับ
Subscribe แล้ววันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ